ได้เอ๋ทุกคน สวัสดีค่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าไม่ลงมาแบบนี้ต้องไม่ใช่กีรติแน่ๆนะคะทุกคน กำลังจะบอกอย่างนี้ค่ะทุกคนเมื่อวานเนี่ยกี้ติดกับทุกคนไว้ใช่ป่ะ บอกว่าเราจะคุยถึงเรื่องกระดานของพระที่นั่งหรือว่าโบราณสถานต่างๆใน Ayutthaya กี้ไปนั่งดูภาพในวัดพระศรี ในที่ถ่ายเอาไว้ทั้งหมดอ่ะมันมีเยอะมากเลยค่ะ แต่กี้มีความรู้สึกว่าการที่จะคุยกับทุกคนได้อย่างเห็นความชัดเจนแล้วก็แบบ ปัจจุบันทันด่วนแล้วละเอียดหน่อยอ่ะเข้าใจว่ามันต้องลงพื้นที่ วันนี้มีเวลาประมาณ3ชั่วโมงกี้ก็เลยรีบมาแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะรีบกลับนะคะทุกคนคะพระราชวังโบราณค่ะพระราชวังหลวงกรุงศรี Ayutthaya อย่างที่กี้บอกนะคะว่าคือที่นี่เป็นที่ที่กี้ชอบจังเลย มาได้ตลอดไม่เคยเบื่อหน่ายนะคะแล้วก็มีความรู้สึกแบบ ต่อให้มาคนเดียวก็มาได้ สมัยก่อนอะเคยมีคนมาด้วยเพื่อนน้องอะไรต่างๆนานาเงี้ยมาเป็นเพื่อนเป็นห่วงเราหลังๆเขาคงเห็นว่ามันไม่ไปไหนหรอกมันก็อยู่แถวนี้แหละใช่ป่ะกี้ก็เลยมาคนเดียวจนเป็นเรื่องเคยชินไปแล้วและที่สำคัญอย่างที่บอกว่า ไปมาหลายที่นะคะ ส่วนใหญ่บางที่มันก็ อยากจะไปซ้ำแต่บางที่มันไกล แต่ถ้าเกิดใน Ayutthaya เนี่ยพระราชวังหลวง Ayutthaya เป็นที่ที่กี้มาบ่อยที่สุดในจำนวนทุกๆที่ที่ไปมานะคะ ไม่ได้หมายความว่าที่อื่นมันไม่สวยนะแต่กี้เคยพูดไปแล้วว่าวังหลวงเนี่ยอายุมันนาน มันสร้างมาตั้งแต่ช่วงพระเจ้าอู่ทองแรกๆถูกปะ มีการสร้างนู่นนี่นั่งเรียงลำดับชั้นกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาเป็นอย่างทุกวันนี้นี่คือบูรณะแล้วนะคะข้างหลังกี้เนี่ยทุกคนเห็นไหมไอ้ฐานสี่เหลี่ยมตรงนี้มันคือโรงช้างเผือกนะ แล้วข้างหลังที่เป็นแท่นๆเนี่ยคือพระที่นั่งสรรเพชญกี้กำลังรอให้แดดมันร่มๆหน่อยเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันนะคะได้เห็นชัดหน่อยเห็นอันนี้ไหมพระพาตีมุกหรือว่าพระที่นั่งตีมุกก็ได้นะคะแล้วแต่จะเรียก ก็มันเป็นเหมือนกับโรงละครโรงใหญ่อะค่ะทุกคนเข้ามาที่นี่ทีไรเนี่ย หนังสือที่อ่านเนี่ย มันวิ่งชนสมองค่ะเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าข้อมูลมันเยอะมากแล้วพอลงพื้นที่มันก็เกิดจินตนาการก็เลยเป็นที่ที่กี้ชอบโปรดปรานเป็นกรณีพิเศษมาบ่อยจริงๆนะคะ I love you พระราชวังหลวง Ayutthaya รักเธอยิ่งกว่าใครๆ <laughs> โอเคค่ะทุกคน เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำจิ้มค่ะนะคะมาฟื้นความทรงจำหน่อยก่อนที่จะไปสุโขทัยก่อนที่จะไปศรีเทพนะคะเดี๋ยวกี้พาทุกคนมาดูพระที่นั่งสรรเพชญนะคะเราจะพูดคุยกันที่นี่กันสักพักหนึ่งเดี๋ยวเจอกันที่ไลฟ์ค่ะทุกคน